ตดคนเดียววิทย์ทั้งกองร้อย พี่ใช้วิธีโบนัสรวมเลียเจ้านายทั้งวันงานไม่ทำออกทั้งคู่ ทีมงานเนี่ยถ้าไม่สามัคคีกันนะ ใช้ระบบรอดอตดคนเดียววิทย์ทั้งกองร้อย ใครทำอะไรผิดวิทย์ทั้งกองร้อย นี่คือวิธีการที่จัดการดีที่สุดในเชิงของที่ทุกคนเคยเรียนรอดอหรือเป็นทหารมานะ กับ 2 ใช้ระบบอีกแบบหนึ่งก็คือตัวใครตัวมันกระโดดหอคอย ถ้าคุณไม่ฟิตคุณไม่ซ้อมเพื่อตัวคุณเอง คุณก็ตายเดี่ยวเพื่อนไม่ตายด้วย กับอีกระบบหนึ่งคือระบบวิดพื้นทั้งกองร้อย เราต้องใช้ 2 อย่างนี้ผสมกันในการแก้ปัญหาตัวนี้ เพราะว่าธรรมชาติขององค์กรเนี่ยมันจะมีผลประโยชน์รวมกับผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราจับเข้ามาผูกขาด้วยกัน โดยเอาผลประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นที่ตั้ง ได้ก็ได้ด้วยกัน เสียก็เสียด้วยกัน มันจะทำให้เขาเนี่ยต่อให้ไม่รักกันก็ต้องช่วยกัน ไม่ได้รักคนอื่นหรอก แต่ทำเพื่อตัวเอง นั่นคือระบบที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุด แล้วก็ความร่วมมือมันจะมาโดยที่ไม่ต้องร้องขอ นั่นคือหลักการง่ายๆเลยครับ ที่จะแก้ปัญหานี้ ถ้าในฐานะ HR ที่เราเคยทำนะ 1. ใช้ระบบ performance ส่วนตัว review อย่างเช่น ขึ้นเงินเดือนประจำตัวของใครของมัน เหมือนที่พี่เรียกว่าระบบโดดหอ ถ้าคุณไม่ตั้งใจพับร่มให้ดี ไม่ตั้งใจมัดทุกอย่างให้ดี คุณกระโดดไปคุณตายคนเดียว กับ 2 ใช้วิธีวิดพื้นทั้งกองร้อย ถ้ามีใครตดสักคนหนึ่งพี่ใช้วิธีโบนัสรวม แล้วเอา2อย่างนี้มาลิงก์กัน หมายความว่ายังไงรู้ไหมหมายความว่าการที่คุณจะได้โบนัสทั้งบริษัทเนี่ยจะเป็นโบนัสเดียวกัน ทุกคนต้องช่วยให้บริษัทไปให้รอดได้ร่วมมือให้ได้ เพื่อจะให้โบนัสที่ตั้งเนี่ยอาจจะเป็น 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ถามว่า 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แล้วแต่ว่าคุณจะร่วมมือกันไหมถ้าคุณขัดขากันเองโบนัสตั้งต้นที่ 1 เดือน พอโบนัสตั้งต้นที่ 1 เดือน พอเวลา performance review ส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณจะได้โบนัสเนี่ยคุณก็จะได้เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าคุณได้ 90% จาก performance review แต่คุณกับโบนัสแค่เดือนเดียวคุณก็ได้แค่ 0.9 เดือน แต่ถ้าโบนัสคุณตั้งต้นที่ 3 เดือน คุณได้ 0.9 คุณก็จะได้ที่ 0.9 คูณ 3 เป็น 2.7 เดือน เห็นความแตกต่างไหมโบนัสตั้งต้น 1 เดือน performance 90% โบนัสตั้งต้น 3 เดือน performance 90% คุณได้แค่ 0.9 กับ 2.7 ต่างกัน 3 เท่า ถ้าคุณแบบแย่มากๆนะ คุณ performance ที่แค่ 10% นะ แล้วคุณไปได้โบนัสตัวตั้งต้น 3 เดือน อย่างน้อยคุณก็ได้ 0.3% ซึ่งยังไงก็มากกว่า นี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับในการที่จะทำให้ทุกคนร่วมมือกัน ร่วมมือกันโดยที่ไม่ต้องรักกันเลย แต่ทุกคนเนี่ยทำเพื่อตัวเองเป็นหลัก ต้องช่วยกันร่วมมือกัน นี่คือวิธีการง่ายๆครับ สิ่งแรกเลยนะ เอาให้ชัดว่าขัดแย้งกันเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว คือถ้ามันขัดแย้งเรื่องงานเนี่ยไปแก้ที่งานเลย อย่างเช่นระบบงานมันทำให้ขัดแย้งกัน หรือระบบงานมันทำให้เกิดระบบที่ไม่ยุติธรรม ไปแก้ที่งานก่อน เมื่องานมันจบ ทุกอย่างถูกแก้ไข แล้วเขาไม่มีส่วนตัวกันมาเนี่ยมันก็จะจบตรงนั้น แต่ถ้าเขามีส่วนตัวกันมาเนี่ยต่อให้งานถูกต้องยุติธรรมมันก็เป็นความส่วนตัวไง ง่ายๆนะ คนรักที่เราชอบกันนะตบกระบาลเราเราบอกล้อเล่น แต่อีกคนหนึ่งที่เราเหม็นขี้หน้ามองหน้าเราเอ้ยมึงจะทำร้ายกูหรือเปล่า มันเป็นทัศนคติไงมันแก้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันต้องเจาะลึกจริงๆนะถ้าจะแก้เอางานมากลางก่อนแต่เรามองในแง่บวกก่อนว่าเฮ้ยเขาไม่มีอะไรกันส่วนตัวมันเป็นเรื่องงานเพราะเรื่องงานขัดแย้งกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไหมเรื่องผลประโยชน์ไง เหมือนเซลล์อ่ะ ขัดแย้งกันไม่มีอะไรมากหรอกเขตไม่ยุติธรรม โอ้ยอันนี้ลูกรักของเจ้านายได้แต่ของดีๆไปเราแม่งเกือบตายได้แต่ของห่วยๆไปงั้นเจ้านายต้องไปแก้ ให้ที่ก่อนถ้าแก้เขตแบบที่พี่ว่านะรัน1 2 3 4 5แล้วก็รันไปเลยนะ ดิฟกันไม่เกิน 10% นะเรียกทะเลาะกันแปลว่าส่วนตัวแล้วอันนี้ส่วนตัวแล้ว มันแก้ให้ถูกแก้ทีละขั้นแก้เรื่องของงานเป็นก่อนงานโอเคแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวพอเป็นเรื่องส่วนตัวปุ๊บเรียกมาคุยกันเลยว่าคุณมีปัญหาอะไรกัน ถ้าคุณแก้ไม่ได้เนี่ยสุดท้ายจริงๆนะ คุณไม่ยอมแก้ทั้งคู่นะ ก็ต้องเหลือคนเดียวอะ ถ้าอยู่ด้วยกันมันตีกันแน่ก็ต้องเหลือคนเดียวหรือสุดท้าย ก็เอาไปทั้งคู่เลยไม่ต้องอยู่ด้วยกันแยกกันไปบ้านใครบ้านมันแล้วก็เอา2คนใหม่เข้ามาจบปัญหาแก้ที่ต้นเหตุครับอย่าไปแก้ปลายเหตุห้ามคนทะเลาะกันห้ามไม่ได้หรอกแต่ถ้าเอา2คนนี้ไปอยู่คนละประเทศมันก็ไม่ฆ่ากันตาย มันต้องแก้อย่างนี้ครับพี่แก้อย่างนี้ประจำ เหมือนสมัยก่อนพี่เป็นฝ่ายบุคคลนะพี่วางกติกาชัดเจนเลยนะ สมัยที่คุมคนงานเป็น100คนเลยนะอยู่ไซต์งานคุมพนักงาน100คนนักเลงทั้งนั้นเลยพี่ตั้งกติกาข้อเดียวเลยว่า ผมไม่พร้อมมาตัดสินว่า คุณต่อยกันแล้วเนี่ยใครถูกใครผิดเพราะหนึ่งตอนคุณต่อยกันผมไม่อยู่สองคุณมาเล่าผมฟังอ่ะไม่มีใครพูดความจริงหรอกทุกคนต้องบอกตัวเองดีหมดผมพูดง่ายๆเลย ต่อยกันไม่ว่าใครต่อยก่อนต่อยหลังออกทั้งคู่แล้วไม่ต้องการนักเลงต้องการคนมาทำงาน ใช้งานไม่มีต่อยกันเลย คือต่อยกันปุ๊บออกทั้งคู่ ไม่ถามว่าใครต่อยกับใครไม่ถามว่าใครหาเรื่อง คุณคือปัญหาของผมทั้งคู่ถ้าคุณไม่อยู่ทั้งคู่ผมก็เอาคนใหม่เข้ามาอีก2คนผมก็ได้งานโดยที่ผมไม่ต้องมานั่งปวดหัวพวกนี้เพราะงานผมปวดหัวมากพอแล้ว ถ้าเราไม่เปิดกติกาอย่างนี้นะมันต่อยผมก่อนมันต่อยผมก่อนเราไม่ได้อยู่ไงเราจะรู้ไหมใครพูดจริงพูดเล่นถูกไหม ตัดปัญหาเลยห้ามต่อยกันจบ100คนอยู่เลยครับไม่ตีกันเลยไปตีกันข้างนอกแล้วก็ไม่บอกเราเลยนะอันนี้เรื่องของคุณแล้วถ้าตีใช้งานคือจบถ้าตีข้างนอกตัวใครตัวมันเพราะถือว่านอกเวลางานที่วิธีการแก้ปัญหา มีคำถามมีข้อสงสัยสามารถติดต่อพี่วิศาลได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ